คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้จะมีสปอยนะคะทุกคนใครที่ยังไม่ได้อ่านแล้วก็ไม่ชอบสปอยนะคะ กรุณาข้ามวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะทุกคน แต่สำหรับใครที่อ่านแล้วแล้วก็อยากจะมาหวีดมาร่วมกันหวีดมาฟังโมเมนต์นะคะทุกคนก็เชิญเลยค่ะ นอกจากโดนเฆี่ยนแล้วนะทุกคน แล้วก็คุกเข่าสำนึกผิด สาม วัน สาม คืนแล้วใช่ไหม ยังไม่พอนะ ฉู่หว่านหนิงก็ยังจะต้องมาเอ่ออะไรนะบำเพ็ญประโยชน์เหมือนตอนที่โม่หลานบำเพ็ญประโยชน์อีกอะมารับความผิดเต็มยศว่างั้นเถอะ แล้วทีนี้แบบเอ็นดูมากเลยอะผู้อาวุโสคนอื่นๆก็คุยกับเอ่อฉู่หว่านหนิงนะว่าแบบดีชั่วอย่างไรท่านก็เป็นปรมาจารย์แห่งยุคมาล้างถ้วยชามเช็ดถูพื้นเช่นนี้ไม่เหมาะสมโดยแท้ แต่ว่าในใจแอบคิดนะว่าที่จริงข้าผู้เฒ่าสงสัยยิ่งนักว่าท่านกวาดพื้นทำอาหารซักเสื้อผ้าเป็นหรือไม่กันแน่ ก็คือแบบอืมคิดว่าเขาทำเป็นหรือเปล่านั่นแหละ ไม่ได้คิดว่าแบบอะไรก็พูดให้มันดูดีไปงั้นแหละ แต่ว่าชูวันหนิงก็น่ารักน่าเอ็นดูนะ ไม่ได้สงสัยในตัวเองสักครั้งอ่ะ ก็แบบเดินตรงไปรายงานตัวที่โรงยายเมิ่งอ่ะ โรงยายเมิ่งก็คือโรงอาหารนั่นแหละทุกคน แล้วทุกคนที่ทำงานอยู่โรงยายเมิ่งนะเลิกลักกันใหญ่เลยสีหน้าถอดตกใจหน้าถอดสีแล้วก็แบบเหมือนกับกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูอะไรประมาณเนี้ย แบบพอเห็นชูวันหนิงอ่ะ ชูวันหนิงในชุดขาวพลิ้วกายมาถึง ใบหน้าหล่อเหลาสงบเยือกเย็นไม่เผยอารมณ์ใดๆ หากเพิ่มเมฆมงคลใต้ฝ่าเท้า ผ้าแส้ปัดไว้ที่แขนขาคงไม่ต่างจากเทพเซียนก็คือแบบหล่อมากพ่อ ชูวันหนิงแบบไม่ถือตนว่าตนเองอ่ะเป็นบุรุษรูปงามแล้วก็ก้าวเข้าไปในห้องครัว แล้วก็กวาดสายตามองมองทุกคนอ่ะแล้วก็ถามข้าควรทำอะไรทุกคนแบบก็ประมาเอออย่างระมัดระวังนะพ่อครัวก็แบบว่าผู้อาวุโสล้างผักดีหรือไม่ชูวันหนิงก็แบบได้ แล้วตอนนี้ฉากนี้เราเราว่าแบบโคตรน่ารักเลยอ่ะ แล้วชูวันหนิงก็แบบถือตะกร้าไปล้างผักอยู่ริมธารอะไรอย่างเงี้ย แล้วตรงนั้นอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่แบบเอ่อลูกศิษย์เดินผ่านไงศิษย์ของผู้อาวุโสเฉียนจีเดินผ่านไปมาเป็นระยะ พอเห็นฉู่หว่านหนิงกำลังล้างผักอยู่ก็ตกใจจนพูดไม่ออกขยี้ตา สามสี่ รอบ เพื่อให้แน่ใจว่าตนไม่ได้ดูผิด คือไม่น่าเชื่อว่าฉู่หว่านหนิงจะมาทำอะไรอย่างนี้เนาะ แบบน่ารักอ่ะ จากนั้นจึงเอ่ยด้วยความตกตะลึง เอ่อผู้ผู้ผู้อาวุโสวี่เหิง อรุณอรุณสวัสดิ์ชูวันหนิงแบบเหลือบตาขึ้นไปมองนิดนึงแล้วก็แบบอรุณสวัสดิ์ศิษย์ของผู้อาวุโสแบบเฉียนจีตัวสั่นหนีเตลิดไปอะไรเงี้ยทุกคนแบบคงตกใจเนาะชูวันหนิงเอาจะน่ารักพวกแกเนี่ยมากลัวเขาทำไมชูวันหนิงก็ไม่ได้มากความอะไรกับพวกเขานะตั้งใจเด็ดใบผักล้างแล้วโยนใส่ตะกร้าของตนต่ออะไรเงี้ยเขาล้างอย่างจริงจังยิ่งนักผักทุกใบล้วนถูกแกะออกล้างทั้งหน้าและหลังซ้ำไปมา <laughs> รอบหนึ่งผลของการทำเช่นนี้คือพอถึงยามเที่ยงตรงผักชิงชัยหนึ่งตะกร้าก็ยังล้างไม่เสร็จแล้วแบบโอ้โหใช้เวลาล้างนานมากแล้วพ่อครัวลูกมือที่รออยู่ในครัวก็แบบหน้าดำคร่ำเครียดไปเดินไปเดินมาทำเช่นไรดีเหตุใดผู้อาวุโสยังไม่กลับมาเขาไม่กลับมาผักชิงชัยก็ไม่กลับมาแล้วเราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบช่างเถอะไม่ต้องรอแล้วเปลี่ยนเป็นเนื้อวัวตุ๋นน้ำแดงแล้วกันคือเปลี่ยนเมนูอะแล้วพอชูวันหนิงกลับมาชูวันหนิงก็แบบนิ้วหน้านะเขาห่อผักของเขาไว้ค่อนข้างไม่ยินดีอยู่บ้างเอ่ยเสียงเย็นยายไม่ต้องใช้ผักชิงชัยแล้วยังให้ข้าไปล้าง ก็พ่อมาช้านะก็ฉู่หว่านหนิงมาช้านะเอ็นดูมากเลยอ่ะพ่อครัวก็แบบเลิกลักแบบเสียใจภายหลังเอาไม่ใช่เช่นนั้นเราอยากให้ผู้อาวุโสทำผักชิงชัยตุ๋นเต้าหู้หม้อนึงด้วยตนเองอะไรเงี้ยก็คือแบบแก้ตัวออกมาหน้าหน้าด้านๆเลยอะชูวันหนิงคุณคิดนิดนึงนะแล้วทุกคนแบบเลิกลักอะหากผู้อาวุโสไม่ยินยอมเช่นนั้นก็ไม่เป็นคำว่าอะไรยังไม่ได้ออกมาเลยชูวันหนิงเต้าหู้อยู่ที่ใดอะไรอย่างงี้ แล้วทุกคนก็แบบผู้อาวุโสวิเหิงท่านรู้วิธีทำใช่หรือไม่อะไรเงี้ยชูวันหนิงใช่ว่าจะไม่รู้เลยสามารถลองดูได้ ก็แบบน่าเอ็นดูมากอะตลกมากอะหลังจากนั้นว่าพอพอถึงเวลาเที่ยงวันบรรยากาศก็คึกคื้นเลยโรงไงมึงก็เฮฮาแบบทุกคนก็กำลังจะมากินข้าวจับกลุ่มหาที่นั่งกันน่าเอ็นดูมากอะอืมนั่นแหละพอชูหนิงทำอาหารเสร็จใช่ไหมทุกคนแล้วก็ยกไปไว้ที่ตู้เพื่อที่จะรอแจกจ่ายให้นักเรียนแล้วทีเนี้ยลูกศิษย์หลายคนเดินมาแล้วลูกศิษย์คนนึงก็มาแล้วตกใจนะเห็นอาหารของชูหนิงก็แบบนี่อะไรชูหนิงก็ชิงชัยตุ๋นเต้าหู้ไอ้นี่ก็แบบเจ้าจะหลอมยาอายุวัฒนะหรือนี่เรียกว่าชิงชัยเต้าหู้หรือข้าไม่เอาแล้วยกกลับไปด่าเสร็จก็ถลึงตามองพ่อครัวสุดท้ายเห็นคนที่อยู่หลังตู้ศิษย์ผู้นั้นตกใจร้องเสียงหลงแทบจะทำถาดพลิกคว่ำอ่ะผู้ผู้อาวุโสวิเหิง <laughs> ชวนนี้ก็อืมเอ่อตรงนั้นก็ศิษย์แทบจะร้องไห้แล้วนะมิใช่คือว่าข้าเมื่อคู่ข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้นค่ะ <laughs> ชวนหนิงก็แบบในเมื่อไม่กินก็เอากลับมาชวนหนิงแบบหน้าสีหน้าไร้อารมณ์มากอ่ะอย่าให้เสียของอ่ะศิษย์คนนั้นก็เลยแบบตัวแข็งทื่อยกถาดออกไปเลยอ่ะแล้วแบบเลิกลักมากหน้าตาของอาหารของชวนหนิงน่าเอ็นดู <laughs> แล้วแบบไม่มีใครกล้ากินรู้สึกเหมือนยาอายุวัฒนะอ่ะหลังจากนั้นอ่ะพอพอศิษย์คนอื่นๆเห็นว่าชูวันหนิงอยู่ตรงนั้นอ่ะก็ต่อแถวกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะยกอาหารกันแบบลนลานมากอ่ะเออจากที่เมื่อกี้แบบจอแจแบบเฮฮากันอยู่อ่ะเออแล้วก็เดินผ่านชูวันหนิงก็ทักสุขสวัสดิ์ขอรับเอ่อผู้อาวุโสวี่เหิงอะไรเงี้ยชูวันหนิงก็อืมที่ว่าสวัสดิ์ขอรับผู้อาวุโสวี่เหิงที่ว่าสวัสดิ์ผู้อาวุโสวี่เหิงลำบากแล้วอะไรเงี้ยคือมีแต่คนทักแล้วก็เดินผ่านไปไม่มีใครอยากจะกินอาหารของชูวันหนิงเลยอ่ะเออนั่นแหละชูวันหนิงบนหน้าของชูวันหนิงไม่ได้หวั่นไหวแม้แต่น้อยแต่ว่าในใจวาวุ่นอยู่บ้างชั่วดีอย่างไรเขาก็ล้างผักมาตลอดทั้งเช้าคือแบบเอ็นดูชูวันหนิงมากอ่ะเวลานี้ศิษย์สายตรงทั้งสามของเขาก็มาถึง <laughs> มาแล้วเชวยเหมิงยังคงสวมชุดเกราะเบาสีน้ำเงินขอบเงินสะอาดสะอ้านเรียบร้อยยิ่งนักเขาโน้มตัวเข้าไปด้วยความร้อนรนอยู่บ้างอาจารย์ท่านเป็นอย่างไรบ้างบาดแผลยังเจ็บอยู่หรือไม่ชวนหนิงก็หน้านิ่งแบบไม่เจ็บเชวยเหมิงก็เช่นนั้นก็ดีแล้วน้องก็มาแบบล่าเริงชวนหนิงก็เหลือบตามองเขาพันถามเจ้ากินเต้าหู้หรือไม่ <laughs> เชวยเหมิงก็หน้าตาแบบ <laughs> ตลกมากเลยอ่ะทุกคนสภาพแล้วทีเนี้ยเพื่อแสดงความจริงใจต่อต่อหน้าอาจารย์ประมุขน้อยเอาเต้าหู้ไหม้ดำไปสามจานและรับปากว่าตนจะไม่ให้เสียของแม้แต่ชิ้นเดียวจะกินลงไปทั้งหมด ก็แบบฉากนี้เราหัวกั้นมากอะตลก โอ้ย เพื่อจะให้เพื่อจะให้อาจารย์รู้ว่าตัวเองจริงใจก็แบบเอาไปสามจาน เอ็นดูน้องเชียเหมิงมากเลยอะน้องเชียเหมิงเป็นตัวเปิดแล้วคนอื่นจะไม่ตามได้ไง <laughs> ชูวันหนิงพอใจยิ่ง เผยแววตาชื่นชมที่หาได้ยากออกมา โม่หลานที่ตามมาด้านหลังเห็นแล้วก็รู้สึกไม่พอใจท่าเสียนจิน <laughs> มีความหมกมุ่นอย่างประหลาดต่อการยอมรับของชูวันหนิง จึงสั่งเต้าหู้สามจานด้วยท่าด้วยทันที ชูวันหนิงเหลือบมองเขาแวบหนึ่ง กินมากเช่นนี้ไม่อิ่มเกินไปหรือ <laughs> โม่หลานข่มข่มเชียเหมิง อย่าว่าแต่สามจาน ต่อให้มาอีกสามจานเขาก็กินได้ <laughs> ชวนหนิงเอ่ยเสียงเรียบ ได้ <laughs> จากนั้นตักเต้าหู้หกจานให้โม่หลานพร้อมเอ่ยว่า เจ้าก็เช่นกันอย่าให้เสียของ โม่หลานก็หน้าแบบ ตลกอ่ะ สองคนสั่งอาหารแล้วซือเหมยย่อมไม่มีข้อยกเว้น เขายิ้มเอ่ยว่า เช่นนั้นอาจารย์ข้าก็ขอสามจาน <laughs> คือแบบเอ็นดูเชียเหมิงตัวเปิดคนอื่นก็เลยได้ตามเลย แล้วด้วยเหตุนี้ หลังสิ้นสุดวันแรกของการกักตัวผู้อาวุโสวี่เหิงศิษย์ทั้งสามของเขาต่างท้องเสีย <laughs> เพราะกินของผิดสำแดง โอ้ย ตลกอะแบบแย่งกันเข้าห้องน้ำวันต่อมาผู้อาวุโสคนอื่นคนหนึ่งก็เลยมามาหาชูวหนิงเอ่ยอย่างถนอมน้ำใจว่าโรงอาหารยายเมิ่งไม่ได้ขาดลูกมือแล้วเชิญชูวหนิงย้ายไปที่สะพานในเหอกวาดใบไม้และเช็ดเสาแทนนะ <laughs> ตลกว่ะ เชียเหมิงโอ้ยเป็นไงล่ะสามจานอร่อยไหมล่ะจ๊ะ
คือเราอยากจะบอกว่าฉากนี้นะ ไม่ว่าจะอ่านสักกี่ครั้งกี่ที่เราก็ลั่นหัวเราะทุกครั้งเลย ไม่รู้ทำไมทั้งๆที่รู้แล้วอะเรารู้สึกเอ็นดูแล้วก็ตลกน้องเชวยเหมิงในความซื่อบื้อของน้องมากแบบต้องการความรักจากอาจารย์จนแบบพาเพื่อนซวย เปิดแล้วพาเพื่อนซวยตลอดเลยตั้งแต่คุกเข่าแล้วอันนี้ก็ยังมามีอาหารอีก แล้วต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยเชวยเหมิงเหมิงเหมิงน้อย ฉากต่อไปที่เราชอบนะคะ ทุกคนก็คือฉากที่ชูวานิงไปทำความสะอาดสะพาน แล้วทีเนี้ยฝนมันตก ระหว่างที่เด็กๆกำลังเปลี่ยนคาบเรียนแล้วก็เรียนเสร็จพอดีชูวานิงก็เลยกางขายอาคมป้องกันฝนให้ แต่ว่าชูวานิงอ่ะไม่อยากให้เด็กๆเห็นก็เลยไปแอบใต้สะพาน ไม่อยากให้เด็กๆแบบเก่ง เพราะว่าเด็กๆกำลังแบบพูดคุยหัวเราะคิกคักไม่อยากให้บรรยากาศนี้มันหายไปอ่ะชูวานิงก็เลยไปแอบ แล้วเด็กๆอ่ะก็ไม่มีใครคิดนะว่าเป็นชูวานิงอ่ะคิดว่าเป็นอาจารย์เฉียนจีเป็นอาจารย์ที่ใจดีท่านอื่น พอหลังทุกคนเดินผ่านไปแล้ว แล้วทีเนี้ยชูวานิงก็เลยปรากฏตัวออกมาเดินออกมาช้าๆอะไรเงี้ยหลังจากนั้นชูวานิงก็ได้ยินเสียงคนเรียกอาจารย์ชูวานิงก็มองหาไม่เจอนะไม่เห็นใคร แล้วทีนี้โม่หลานก็เลยอาจารย์ข้าอยู่นี่
เขาหันไปตามเสียงเห็นโม่หลานนั่งแนวเฉียงอยู่บนสะพานหยกขาวสวมเกราะเบาสีน้ำเงินขอบเงินขาพาดขอบราวกั้นอย่างเกียจคร้าน
ฉากบรรยายตรงนี้นะ เราบอกเลยว่าถ้าเอามาทำเป็นซีรีส์หรือว่าอนิเมะนะ โคตรจะแบบโรแมนติกเลย เวลาหยุดหมุนโอ้โหใส่เพลงเข้าไปนะทุกคนฟิน
สองคน คนหนึ่งอยู่บนสะพาน ใบไม้ต้องลมดังซ่าซ่า คนหนึ่งอยู่ใต้สะพานหยาดฝน เย็นพร่างพรมลงสู่แม่น้ำมองกันอยู่เช่นนี้ ชั่วขณะนั้นไม่มีใครเอ่ยอะไร แล้วก็แบบเป็นบรรยากาศที่ดีละอองฝนหม่นหม่นมัวระหว่างฟ้าดินบรรยากาศเศร้าสร้อยบางครั้งบางคราวมีใบไผ่ปิดปลิวมาตามลมฝนโปรยปลายลงมาระหว่างคนทั้งสอง อืมในที่สุดโม่หลานก็หัวเราะออกมาแนวหยอกเย้านั่นแหละ ผู้อาวุโสเฉียนจี ท่านเปียกหมดแล้วอะไรเงี้ย ชูวนิงก็แบบเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าเป็นข้า โม่หลานก็ยิ้มเม้มริมฝีปากดวงตาหยีโค้ง ลักยิ้มบุ๋มลึกไข่อาคมใหญ่เช่นนี้ ผู้อาวุโสเฉียนจีกลางไม่ได้กำมัง หากไม่ใช่อาจารย์ยังจะเป็นผู้ใดอีก แล้วชูวนิงก็แบบอืมไม่พูด โม่หลานก็เลยโยนล่มอ่ะให้ชูวานหนิง เพราะว่าชูวานหนิงไม่ได้กางอาคมให้ตัวเองไง แล้วชูวานหนิง แล้วเจ้าเล่า โม่หลานก็ยิ้มเจ้าเล่ห์ อาจารย์ใช้อาคมเล็กน้อยข้าก็กลับไปอย่างสะอาดสะอ้านได้แล้วไม่ใช่หรือ แล้วก็ชูวานหนิงก็เลยกางขายอาคมให้ โม่หลานก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าสวยจริงๆ ยังมีลายดอกมู่ตันด้วยขอบคุณอาจารย์ ชูวานหนิงก็เหลือบตาขึ้นไปมองแล้วก็บอกว่านั่นคือดอกไหถัง มีกีบเพียงห้ากีบ โม่หลานก็แบบยิ้มล่าเลยแล้วไปนับหนึ่ง สอง สาม สี่ เออมีห้ากีบจริงๆด้วย แล้วเมื่อเหลือบตามองกลับไปอีกครั้งชูวานหนิงก็ก็จากไปไกลแล้ว โม่หลานหลีตายืนอยู่ใต้อาคมก็ยิ้มยิ้มอยู่ๆแล้วก็รอยยิ้มก็หายไปค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีหน้าซับซ้อนน่ะ จู่ๆเขาก็รู้สึกไม่ค่อยเข้าใจว่าตนกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ หากความรู้สึกที่มีต่อคนผู้หนึ่งมีเพียงความชื่นชอบอันบริสุทธิ์หรือความชิงชังอันไร้สิ่งเจือปนก็คงดีอะไรเงี้ย ก็คือน้องแยกแยะความรู้สึกตัวเองไม่ได้นั่นแหละเนาะ อืม ก็เอ็นดูน้องอะ
ฉากนี้ให้อารมณ์เราสองอย่างนะทุกคนก็คือฉากนี้เราดีใจที่น้องโม่หลานน่ะเริ่มจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวของฉูหวันหนิงแล้วอ่ะเหมือนน้องจะรู้แล้วว่าแบบฉูหวันหนิงก็เป็นคนดีนะอะไรเงี้ยแต่น้องแค่ยังไม่เข้าใจว่าที่สุดแล้วมันคืออะไรกันแน่ก็ยังโง่อยู่นั่นแหละเราก็แอบเชียร์ให้น้องรู้สึกตัวเร็วๆว่างั้นเถอะรู้สึกแบบตาสว่างเร็วๆแล้วก็อีกความรู้สึกหนึ่งของเราก็คือเรารู้สึกแบบสงสารฉูหวันหนิงเราแอบเป็นเศร้าอ่ะว่าเออทำความดีแต่ก็ไม่มีใครเห็นน่ะต้องโดดเดี่ยวเดียวดายแบบโอ๊ยเราสงสารฉูหวันหนิงของเรามากคนดีปิดทองหลังพระยังชาตินี้ยังดีที่อีโม่หลานมันยังรู้อ่ะยังมีอีโม่หลานคนเดียวที่รู้แล้วชาติก่อนที่ฉูหวันหนิงทำอ่ะไม่มีใครรู้เลยนะเว้ยอุ้ยสงสารลูกฉันมากเลย
ฉากต่อไปที่เราชอบนะคะทุกคนก็คือฉากที่เอ่อหลังจากพ่อของน้องเชวยเหมิงกลับมาเนาะเจ้าสำนักกลับมาก็รู้ว่าแบบชูวันหนิงเนี่ยบาดเจ็บใช่ไหมแล้วก็ให้ภรรยาตัวเองเนี่ยฝากฝังให้เนี่ยแหละโม่หลานเอายาเอายาไปให้ชูวันหนิงโม่หลานก็เออก็เลยไปที่พักของชูวันหนิงแล้วทีเนี้ยพอน้องไปถึงใช่ไหมน้องก็เห็นชูวันหนิงอ่ะเปลือยท่อนบนอยู่ในสระบัวแล้วทีนี้น้องก็เหลือบไปเห็นแบบเงาลางๆของบุรุษอีกสองคนอยู่ในสระแล้วแบบตรงนี้มันก็ตลกเลยคือน้องแบบหึงแรงมากเลยวิญญาณท่าเซียนแบบเข้าสิงน้องเลยอ่ะมันก็จะบรรยายแบบว่ามองผ่านใบบัวสลับทับซ้อนโม่หลานพันรู้สึกเรากับถูกสายฟ้าฟาดตกตะลึงสุดขีดจนยืนทื่ออยู่กับที่ในใจแตกละเอียดดังเพลงใบหน้าแทบปิแล้วอ่ะทั้งความตกตะลึงความเดือดดาลความหึงหวงความหงุดหงิดงุนง่านระเบิดออกราวกับดอกไม้ไฟเขาขยับริมฝีปากโกรธจนมิอาจเอ่ยออกมาเป็นคำได้อะโอ้โหโกรธจนสั่นแล้วน้องเอ๋ย เขาไม่เคยรู้รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองกำลังโกรธอะไรอยู่กันแน่ ในสมองมีเพียงความคิดเดียว คนที่ตัวข้าเคยหลับนอนด้วย พวกเจ้ายังกล้าแตะต้องได้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม วิญญาณท่าเซียนแบบเข้าสิง <laughs> คือแบบหึงแรงมากอ่ะ โอ๊ยเอ็นดูมาก ชูวันหนิง เจ้ามันชายบ้าตันหาปล่อยตัวปากไม่ตรงกับใจ เจ้าถึงกับถึงกับ <laughs> ก็แบบคิดว่าคิดว่าชูวันหนิงนอกใจตัวเองอ่ะทุกคน เพราะจะหึงแรงไปไหน ทีนี้แบบสองคนนั้นขนาบซ้ายขวาประคองไหล่ของชูวันหนิงเอาไว้ท่ามกลางไอหมอกในสระบัวที่ระเหยขึ้นมา มองเห็นรูปโฉมของสองคนนั้นไม่ชัดนัก แต่พวกเขาอยู่ใกล้กันยิ่งนัก ระหว่างระยะห่างคลุมเครือเสียเหลือเกินอะไรอย่างนี้ โมหลานรอบสะบดพุ่งลงไปในสระบัว ลุยน้ำไปหาชูวันหนิง ครั้งเมื่อเข้าไปใกล้จึงพบว่านั่นนั่นคือมนุษย์คนที่สร้างจากโลหะและไม้หนานมู่สองตัวลงไปแล้วก็ค่อยจะรู้นะว่าไม่ใช่คนว่าเขาบ้าตัณหา อีหนู แกนั่นแหละคิดอะไรอยู่หึงเขาหน้ามืดตามัวไปแล้ว นี่เกลียดเขาเหรอ ไหนบอกชวนหนิงข้าชังเจ้ายิ่งนักข้าชังเจ้ายิ่งนัก <laughs> ตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้นะอีนางหมาโม่หึงเขาขนาดนี้แล้วแกยังไม่รู้อีก อือหือ สะใจอีชอยยิ่งนัก ฉากนี้ฉันโคตรสะใจเลยค่ะ สะใจเลย
ฉันบอกตามตรงว่าฉันไม่อยากให้เป็นแค่หุ่นเลย ฉันอยากให้เป็นคนจริงๆ อยากให้อินนางโมอกแตกตาย อีสะใจอีช้อย ทำดีมากชวนหนิง ทำดีมาก บัญชีหนังหมาของฉันเริ่มทำงานแล้วอีโม่เป็นยังไงแกได้รับรู้รสชาติหรือยัง <laughs>
หลังจากที่พุ่งลงไปในสระแล้วนะคะทุกคนก็รู้ว่าไม่ใช่คนแล้วใช่ไหมแล้วโมหลานอ่ะก็เลยแบกก็อุ้มชูหวันหนิงขึ้นมาแล้วก็เอาเขาไปแบบในห้องไปวางไว้บนเตียง หลังจากนั้นโมหลานก็ได้เห็นบาดแผลของชูหวันหนิงอ่ะเออมันลึกมากเลยอ่ะเจ้าภาพผีทิ้งไว้แบบเห็นกระดูกสีขาวเลยอ่ะแล้วไหนจะแผลที่โดนฟาดโดนเฆี่ยนทับลงไปอีกแผ่นหลังไม่ไม่มีแบบสภาพดีของข้างหลังเลยว่างั้นเถอะไม่มีผิวหนังที่แบบสมบูรณ์เลยคือแบบน่ากลัวอืมแล้วทีเนี้ยน้องก็คิดคนที่แบบไปยืนกลางข่ายอาคมขนาดฝนฝนตกอ่ะแล้วก็แบบไปเช็ดถูยังยังไปบำเพ็ญประโยชน์แก้ผิดอยู่นะที่ตัวเองเจ็บหนักขนาดเนี้ยคือดูคิดดูชูวันหนิงสิเอ็นดูมากเลยอ่ะแกแล้วโม่หลานอ่ะก็คิดนะว่าแบบอ่อนแรงสิ้นสภาพแบบเนี้ยเจ้ายังไปทำอะไรแบบนั้นชูวันหนิงเจ้าเป็นโรครักศักดิ์ศรีหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเหตุใดเจ้าไม่ยอมเอ่ยปากขอให้คนคนช่วยทายาให้อย่างเงี้ยก็คือแกเข้าใจไหมว่าชูวันหนิงเขาก็อยู่คนเดียวมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาไม่อยากจะเรียกร้องอ่ะแล้วแกจะมาคิดอย่างนี้ทำไมเขาจะกล้าเอ่ยปากอะไรวะ แล้วก็แบบบ่นเขาว่าแบบชูวานิ้งเจ้าโง่หรือเจ้าเป็นคนดื้อด้านหรือด่าเข้าไปนะ แต่ว่ามือเนี่ยลอบด่า แล้วก็รีบสกัดจุดห้ามเลือดให้เขา หลังจากนั้นก็เอาน้ำร้อนมาเช็ดคราบเลือดให้เขา ที่แผ่นหลังดูแลเขา แล้วก็แบบเอามีดไปลนไฟแล้วก็มาคว้านเนื้อที่เน่าเปื่อยออกให้เขา แล้วพอเขาคลางเจ็บเขาไม่รู้สึกตัวใช่ไหมก็แบบด่าเขาแบบคลางอะไรล้านเลย อืมปากหลายนะแก ถ้ายังค้างอีก ตัวข้าจะเอามีดกระซวกอกเจ้าซะ ตายไปก็ไม่เจ็บแล้ว จบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง นู่นแหละทำเป็นบ่นเขาอืออยากให้เขาตายเหรอจ๊ะ แค่เขาเจ็บแค่นี้ตัวเองก็บ่นเจ็บแทนจะตายอยู่แล้ว มีเพียงเวลาที่เขาหลับนี่แหละที่แกแบบกล้าพูดกับเขา สุดท้ายทำแผลให้เขาเสร็จ จากนั้นก็ไปต้มยาต่อนะ ต้มยาแล้วมาดื่มยา คือดูแลเขา ดูเขาดูแลเขาดีชิบหายเลยไอ้หนู แล้วทีเนี้ยก็จับเขามาพิงไหล่นะ มือนึงก็ตักยาแล้วก็ป้อนเข้าปากเงี้ย ป้อนเข้าไปได้ ชูวาหนิงก็ไอแบบแล้วก็สำลักออกมา เพราะว่าชูวาหนิงไม่ชอบยาขมอะไรอย่างงี้ไง แล้วแล้วอีน้องโม่หลานรู้ด้วยนะ รู้ใจเขาด้วยนะ เออ แล้วชูวาหนิงก็พ่นพ่นยาออกมาใส่ใส่เสื้อผ้าของโม่หลานน่ะ ก็แบบเออเอ็นดู แล้วทีเนี้ยนางก็รู้ว่าไม่ชอบรสขม แล้วนางตะล่อมให้เขากินยาทั้งบ่นในใจนะว่านางก็คิดถึงชาติที่แล้วด้วยว่าตอนที่แบบเคยป้อนยาให้ชูวาหนิง ตอนนั้นน่ะนางเป็นท่าเซียนตี้จุนใช่ไหมบังคับเขาไม่กินก็แบบตบหน้าเขาจับคางเขาแบบกอกปากแล้วก็จูบเขาอะไรอย่างเงี้ย ท่าเซียนในความดิบเถื่อนของท่าเซียนนะนะนางก็คิดเตลิดเปิดเปิงไปถึงตรงนั้นนะพอคิดไปนางก็แบบรีบหยุดความคิดตัวเองเออหยุดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปไกลกว่านั้น คือตอนนี้เราชอบทั้งตอนเลยเว้ยแล้วนางก็ก็บ่นนะเว้ยนี่นะว่าข้าเมตตาเจ้าแล้วนะกลางคืนเจ้าอย่าเตะผ้าห่มออกแล้วกันตัวก็ร้อนอยู่แล้วหากไม่ระวังก็จะจับไข้อีกพูดฉอดๆไปได้คู่นึงจู่ๆก็มีน้ำโหขึ้นมาเตะตะเกียงไปทีนึงอะไรอย่างงี้ ช่างเถอะเจ้าจะจับไข้หรือไม่ไม่เกี่ยวกับข้าขอให้เจ้ายิ่งป่วยหนักๆป่วยตายไปเลยยิ่งดีอือหือเหรอจ้าเพราะคนปากแข็งดูนะแช่งให้เขาตายแล้วตัวเองอ่ะการกระทำอ่ะไปอีกอย่างนึงอ่ะกล่าวจบก็หันกายจากไป <laughs> พอเดินไปถึงประตูก็เกิดไม่วางใจขึ้นมาอีกจึงย้อนกลับมาคิดคิดดูแล้วก็ดับเทียนให้เขาจากนั้นก็จากไปอีกครั้งจากไปเลยจ้าแล้วทีเนี้ยพอเดินไปยังไม่ถึงไหนเลยเดินเดินไปถึงสระบัวแดงอ่ะอีแกมองเห็นบัวแดงแบบสดใสงดงามใช่ไหมกว่าเดิมอ่ะเพราะว่าดูดซึมเลือดของเออชูหวานหนิงเข้าไปอ่ะในอกก็ร้อนรุ่มอีกนะเว้ยในอกก็ร้อนรุ่มเดินกลับไปอีกเขาอับอายจนกลายเป็นเดือดดาลแต่ก็ยังเดินย้อนกลับไปที่ห้องนอนมือเท้าแบบเงอะงะอ่ะเดินวนอยู่รอบเรือนแบบแล้วก็เดินวนอยู่รอบเตียงเขานั่นแหละแกคือแบบมันกระวนกระวายขนาดนั้นเลยเหรอลูกชายครับรักเขาเหรอครับผมบอกเขาเลยไหม <laughs> ปากบนจะตายแล้วทีเนี้ยริมฝีก็มองเขานะมองมองชูวันหนิงเห็นเขาปากซีดคิ้วขมวดก็ห่วงเขาแหละว่าเขาเจ็บนั่นแหละโม่หลานคิดสักพักจากนั้นก็ไปปิดหน้าต่างให้เขากลัวว่าอากาศชื้นอากาศตอนกลางคืนมันไม่ดีต่อร่างกายไม่งั้นน่ะก็จะแบบว่าทำให้ไม่สบายอีกห่วงเขาแล้วทีเนี้ยพอทำเรื่องนี้เสร็จแล้วนางอ่ะก็สาบานนะสาบานกับตัวเองว่าถ้ายังย้อนกลับมาอีกข้าก็เป็นสุนัข <laughs> ก็ตอนนี้ก็เป็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะแล้วผลคือพอเดินไปถึงประตูนะได้ยินเสียงดังพรึบชวนหนิงถีบผ้าห่มออกเอาอีกแล้วหน้าโม่หลานแบบ <laughs> เอาละนิสัยถีบผ้าห่มออกของคนผู้นี้ต้องทำอย่างไรจึงจะแก้ไขได้เนี่ยรู้จักเขาดีซะเหลือเกินเพื่อไม่ให้เป็นสุนัขท่าเซียนตี้จุนในวัยสิบหกปีต้องข่มใจแล้วก็ข่มใจจากไปอย่างเด็ดเดี่ยวอะไรเงี้ยข้าพูดได้ทำได้ไม่มีทางย้อนกลับมาจากประตูอีกเด็ดขาดจากปากประตูอีกเด็ดขาดแล้วก็ผ่านไปคู่หนึ่งคู่หนึ่งให้หลังตี้จุนผู้อาจหาญปราดเปรื่องก็เปิดหน้าต่างพลิกกายเข้ามาทางหน้าต่างเออสิ คือไม่เข้าทางประตูแต่ว่าปีนหน้าต่างเข้ามา คือแบบโอ๊ยตอนนี้แบบโคตรจะเอ็นดูเลยอ่ะทำไมน้องแบบน่าเอ็นดูขนาดนี้วะ แล้วความคิดแบบใสซื่อมากเลยไอ้หนู ไม่ว่าแกจะเข้ามาทางประตูหรือว่าทางหน้าต่างนะ แต่ว่าแกมายืนอยู่ข้างเตียงเขาเนี่ยแกก็เป็นหมาแล้วไอ้หมา
ฉันว่านะอีท่าเซียนแกเดินกลับเข้ามาทางประตูเหมือนเดิมยังจะดูมีศักดิ์ศรีกว่าปีนหน้าต่างอีกแกคิดว่าข้ออ้างแค่นี้จะมาทำให้พวกฉันเชื่อได้เหรอฮะอีนางท่าเซียนรักมากไม่ใช่เหรออีนางซือเหมยของแกนั่นน่ะไปสิไปหาซือเหมยใส่หัวเข้ามาทำไมใส่หัวออกไปจากลูกฉันเดี๋ยวนี้นะใส่หัวไปไกลๆเลยค่ะ <laughs> ฉันสะใจยิ่งนัก <laughs> บัญชีหนังหมาของฉันทำงานแล้วค่ะ
แล้วทีนี้นางก็แบบปากก็มายืนข้างเตียงเขาแล้วก็แบบด่าเขานะสมน้ำหน้า <laughs> สมน้ำหน้าแต่ว่าในใจอ่ะก็สงสารเขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปนั่งนั่งเฝ้าเขาไปนั่งทับผ้าห่มเขาแล้วก็แบบดูซิว่าเจ้าอ่ะจะถีบออกได้อีกหรือไม่เออแล้วก็ดึกแล้วแล้วโม่หลานอ่ะก็เหนื่อยมาทั้งวันใช่ไหมแล้วนางอ่ะเออก็เลยเลยแบบว่าเผลอหลับไปนั่นแหละอืมพอหลับไปแล้วอ่ะก็ได้ยินเสียงแบบชูวานิงก็เจ็บแผลใช่ไหมล่ะก็จะแบบครวญครางขึ้นมาเป็นระยะระยะอะไรอย่างงี้แล้วนางนางก็ลืมตัวว่าแบบเป็นชาติก่อนหรือว่าชาตินี้แบบผสมปนเปกันไปอ่ะนางกอดชูวานิงไว้นะเว้ยกอดแล้วก็ลูบหลังเขาตามสัญชาตญาณเพราะว่านางก็เคยทำในชาติก่อนใช่ไหมล่ะแล้วก็แบบปอบแบบอุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะถ้าเซียนมีโมเมนต์น่ารักน่ารักละมุนแบบนี้ด้วยถ้าเซียนก็แบบเอาละเอาละไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้ย
อีท่าเซียนนี่จะทำให้แม่เป็นไบโพล่าให้ได้เลยใช่ไหม เมื่อกี้ฉันยังด่าแกอยู่เลย แล้วแกก็มาทำอย่างเงี้ย คืออารมณ์ฉันขึ้นลงเป็นไบโพล่าเพราะลูกชายคนเนี้ย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะ แกเนี่ย โอ๊ย จะเกลียดก็เกลียดไม่สุด ยังไงก็เป็นลูกเขยอะนะ หวังแค่ว่าจะตาสว่างหายโง่เร็วๆอ่ะ เออ
เข้าเข้าสู่โหมดละมุนก็เป็นนะพ่อพ่อก็ละมุนแบบนี้ไม่ได้หรอแล้วทีเนี้ยนางนางก็คิดย้อนกลับไปในอดีตนะเราเราคิดย้อนไปถึงอดีตทีไรอ่ะเราก็สงสารท่าเซียนนะเว้ยที่แบบเขาเขาต้องเจ็บปวดแล้วก็สูญเสียมากขนาดไหนอ่ะคือเขาเจ็บปวดอัดอั้นที่ชัวหนิงจากไปอ่ะจนจนเขาฆ่าตัวตายตามแต่ขนาดนั้นก็ยังไม่รู้ใจตัวเองว่าตัวเองรักฉูหวันหนิงอ่ะเข้าใจไหมคือแบบเจ็บปวดแทนท่าเซียนอ่ะเนี่ยขณะกกกอดคนในอ้อมกอดหางตาเขากับเปียกชื้นนิดๆอ่ะคือแบบน้ำตาซึมแทนเลยอ่ะนั่นคือความอบอุ่นที่ท่าเซียนท่าเซียนจุนในวัยสามสิบสองปีไม่อาจหาได้อีกอืมเพราะว่าแบบชัวหนิงในโลกนั้นจากเขาไปแล้วอ่ะคือไม่มีชัวหนิงแล้วอ่ะโอ้ยคือใจเจ็บแทนท่าเซียนมากเลยนะอืมแล้วปากก็พึมพำวานหนิงไม่เจ็บแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้ย เจ็บแทนท่าเซียนมากอืมนั่นแหละ
โอ้ยไม่เอาไม่อยากเศร้าเดี๋ยวขอเปลี่ยนไปฉากที่แบบฟินๆนะอืม
หลังจากนั้นใช่ไหมแก เอ่อ พอตื่นเช้ามาชวนหนิงก็ตื่นก่อนโม่หลาน แล้วทีเนี้ยพอชวนหนิงตื่นมาแบบโอ้โหตกใจเลยอะตระหนักว่าแบบมีคนนอนอยู่บนเตียงกับเขาโม่โม่เวยหวีหน้าซีด โอ้โหทำตัวไม่ถูกเลย อืมจะจะปลุกให้ตื่นก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบโม่หลานน่าเอ็นดูมากตอนนี้คือนอนแบบสบายใจเฉิมเลยอะอ้าปากหาวอดวอดละเมอพูดยังคิดว่าตัวเองเป็นท่าเซียนจุนอยู่ยังไง อ่าให้ตัวข้านอนอีกสักประเดี๋ยวเจ้าตื่นแล้วก็ไปต้มโจ๊กเนื้อแดงใส่ไข่ให้ข้ากินเถอะมีการมาออกคำสั่งเขาอีก คือแบบ โอ้ยอีท่าเซียนอีท่าเซียนชวนหนิงก็แบบงงนะ พูดจามั่วซั่วอะไรละเมอหรือโมหลานสลึมสลือนะเว้ยแล้วก็แบบเร่งให้เขาไปต้มโจ๊กบิดขี้เกียจอยากนั้นก็ดึงหน้าแบบดึงหน้าชูวันหนิงไปจูบอะแกแล้วแบบ ไม่ลุกก็ได้ ตัวข้าเพิ่งฝันร้ายในฝันเฮ้อไม่พูดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกอดกอดชวนหนิงแล้วก็เอาคางถูไถอะไรอย่างเงี้ยแก ชวนหนิงให้ข้ากอดเจ้าอีกหน่อยโอ้ยคือตอนนี้แบบ เฮ้ยเราเสียดายเออชวนหนิงอ่ะได้ยินไม่ชัดเพราะแบบเป็นแค่แบบเสียงพึมพำพึมพำเออจุมพิษกระทันหันเมื่อกี้ก็ทำให้ชวนหนิงตกใจจนสติแตกไหนจะรู้ว่าโม่หลานพึมพำอะไรบ้างก็เลยไม่ได้ยินเลยอ่ะแล้วทีเนี้ยตรงเนี้ยคือชูวานหนิงอ่ะน่ารักมากคือนางเขินอ่ะชูวานหนิงใจลอยแล้วก็คิดว่าเฮ้ยจะเอายังไงต่อดีวะตรงเนี้ยเราเป็นเอ็นดูมากเลย <laughs> ชูวานหนิงก็แบบกลายเป็นอุ้ยหนิงหนิงอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็แบบกลายเป็นหนิงหนิงตัวเล็กตัวน้อยโอ้ยแล้วทีเนี้ยก็ก็แบบคิดในใจนะว่าแบบ ถ้อยคำที่จะพูดไปที่คิดอยากจะโวยวายอ่ะมันหายไปหมดเลยอ่ะอันที่จริงก็ไม่รู้ว่าจะด่าว่าอะไรดีเจ้ามานอนอยู่ที่นี่ได้อย่างไรฟังแล้วมันดูเหมือนหญิงสาวแบบพลาดท่าเสียที <laughs> ใส่หัวลงไปใส่หัวลงไปจากเตียงใส่หัวลงไปจากเตียงใครใช้ให้เจ้ามานอนกับข้า ฟังแล้วก็เหมือนสตรีปากร้ายพลาดท่าพลาดท่าเสียทีเจ้ากล้าจูบข้าอันที่จริงเพียงแค่แบบริมฝีปากแตะถูกเท่านั้นเทียบในแดนมายาแล้วยังไม่ถือว่าจูบด้วยซ้ำอย่างเงี้ยหากคิดเล็กคิดน้อยกับยิ่งมีพิรุธอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็แบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีก็เลยกิ้งตลบกิ้งกิ้งออกไปแล้วก็เอาหน้าแบบซุกผ้าห่มนิ้วแบบขยุมผ้าห่มมาแกคือแบบโอ๊ย ทั้งหงุดหงิดทั้งอับอายแล้วก็ทั้งเดือดดาลอยู่เป็นเอ็นดูหนิงหนิงมากหนิงหนิงของแม่ สุดท้ายก็เลยแบบแกะมือโม่หลานออกแล้วก็จัดแจงเสื้อผ้าตัวเองให้เรียบร้อย จากนั้นก็เขย่าปลุกอีกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ๊ยเขินชิบหายเลย
ตรงนี้คือฉันแบบยิ้มแก้มแตกไม่ไหวเอ็นดูหนิงหนิงน้อยมากอะตัวเล็กตัวน้อยมากเหมือนคนที่เสียเสียบริสุทธิ์ไปแล้วก็แบบไม่รู้จะทำยังไงดีจะโวยวายก็ไม่ได้แบบต้องเก๊กท่าแบบนิ่งขรึมทั้งๆที่ในใจแบบโอ้โหร้อนรนแล้วแบบโอ้ย น่ารักมากเลยอะแล้วอีโม่มันก็นอนไม่รู้เรื่องนอนน้ำลายไหลอีโม่โอ้ย ลูกฉันไม่ไหวแล้วลูกฉันแบบอกจะแตกตายอยู่แล้วแกยังนอนสบายใจเฉ่มอยู่อีกอะโอ้ยโอ้ยเอ็นดูหนิงหนิงน่ารักน่ารักเกินไปแล้วอะเออ
พอโม่หลานตื่นขึ้นมาเหงื่อแตกเลยอีโม่หลาน สวยแล้วอีโม่หลานก็อาจารย์ค่ะแล้วโม่เออแล้วทีเนี้ยชวนหนิงก็เลยรีบพูดขึ้นมาก่อนอย่างเย็นชาเพื่อที่กลบเกลื่อนใช่ไหมเมื่อวานเจ้าทำลายข่ายอาคมวิญญาณบุปผาของข้าโม่หลานก็แบบข้าไม่ได้ตั้งใจช่างเถิดเจ้าลุกขึ้นเถอะไปเรียนคาบเช้าอะไรอย่างเงี้ยโม่หลานขยี้ผมตัวเองแบบ เหตุเหตุใดข้าจึงนอนอยู่ที่นี่ เจ้าคงเหนื่อย ดูจากสภาพเมื่อวานคงวุ่นวายอยู่นาน เพราะว่าชูวันหนิงอ่ะก็จำได้เลือนลางนะว่าแบบโม่หลานช่วยทำแผลให้ช่วยป้อนยาให้เออเขาก็เลยแบบไม่ดุมากอะไรอย่างนี้แหละ แล้วแบบโอ้เราเป็นเอ็นดูทั้งช่วงเลยช่วงเนี้ย เวลาเขาอยู่ด้วยกันสองคนน่ะ มันมันเป็นเอ็นดูมันจะมีบรรยากาศอย่างหนึ่งที่ทำให้มันดูตลกแล้วก็โบ๊ะบะขึ้นมา เออเวลาเขาอยู่ด้วยกันแบบโคตรจะฮาแล้วก็ทำให้เรายิ้มได้ตลอดเลยอะถึงแม้ว่าแบบเออมันจะไม่ได้รักกันอะแต่มันก็ทำให้เราเขินชิบหายเลยอะโคตรชอบเลย อืม
โหทุกคนคลิปยาวแล้วอ่ะ เราตั้งใจว่าเราจะทำเล่มหนึ่งให้จบภายในสี่ สี่วิดีโอสี่ตอน แต่ตอนนี้เราว่ามันต้องมีตอนที่ห้า เพราะว่าเราไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไป เราคิดว่าคนคงไม่มีความอดทนที่จะฟังมันยาวขนาดนั้นก็เลยทำให้สั้น แต่ตอนนี้จะสามสิบนาทีแล้วอ่ะ เราว่าต้องเจอกันตอบคลิปต่อไปนะคะทุกคน เออนั่นแหละคลิปสุดท้ายก็ไม่น่าจะยาวแล้ว เพราะว่าเหลืออีกนิดหน่อยนะคะ เจอกันต่อไปคลิปหน้านะทุกคน ขอบคุณที่มาหวีดร่วมกันนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะ